วันนี้เป็นวันหยุดมาตกปลาใช่ไหมครับ ไฮมาตกปลาใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับ
วันนี้มาตั้งแต่กี่โมงมาตกปลาน่ะ
ตั้งตั้งแต่หกโมงเช้าครับ
หกโมงเช้าเลย
ครับ
โอ้แล้วได้เยอะไหม
อืมประมาณสิบกว่าตัว
สิบกว่าตัว ส่วนมากปลามันจะกินตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ โอ้ดูหนองน้ำแล้วเหมือนจะมีปลาเยอะเนาะ นี่ขอดูปลาหน่อยที่ได้เมื่อเช้านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ อืม
โอเคอยู่อยู่ในนี้เนาะ
อยู่ในถัง
เดี๋ยว โอ้นี่ มีปลากระเดิดปลาดุก ปลาบูเกียวสันดอก โอ้ ตกปลาที่อเมริกาใช่ไหม
ใช่
โอ้ ตกปลาต่างประเทศเป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะ เอา สวยงาม โอเคครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ไม่เป็นไรครับ